โอ้ยนี่มีหัวเรือ โอ้มีหัวเรือด้วย เรือมึงรั่วเรือรั่วเรือรั่ว เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด หยุดนี่ไงไอ้เหี้ยออกมาฝนตกอีกแล้วไอ้สัตว์
เขาไม่อยากดูมึงแน่เลยว่ะกูดูทรงแล้ว
ฝนสาดอยู่แล้วมึงออกมาที่ฝนตกหนักกว่าเดิมอีก โอ้โห ไม่เปลี่ยนเล่นลิเกแล้วทีเนี้ย ขอบคุณท่านเจ้าภาพด้วยนะครับที่มีน้องน้ำใจมอบให้กับพวกเราและวันนี้แถมของผม ไปเดี๋ยว
พูดอะไร
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนนะครับขออนุญาตนะครับตอนนี้พวกเราต้อง ไหนจะห่วงเล่นลิเกไหนจะห่วงเครื่องเสียงห่วงเครื่องไฟนะฮะขอโทษด้วยนะครับ ปิดแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอ้าวเฮ้ยอีแบบนั้นชอบเขาลูก
และไอ้ตัวนั้นเรือไปไหนน่ะ
ตัวไหนกัน
ไอ้นั่นน่ะ
อ้าวเรือมึงยังไง ให้วุ่นวายกันไปหมดเรือมึงอะ
เดี๋ยวเราสักครู่ เรือกำลังใส่เครื่องอยู่ครับ ไป
อ้าวจำฟังกติกาและมารยาทการแข่งเรือค่ำคืนนี้ เราจะปล่อยเรือจากหน้าพระที่นั่ง เส้นชัยนั้นอยู่ที่ปากน้ำแหลมสิงห์เข้าใจนะ แล้วก็เดี๋ยว
ไปไป
ใช่
ไปก็มา ไม่โกงนี่ไม่โกงเราไม่โกงกัน
ใจเย็นๆใจเย็น
ไวไวไว
ใจเย็นๆแล้วการแข่งเรือระวังเรือพระที่นั่งด้วยใครก็แล้วแต่ทำเรือพระที่นั่งล่มคนนั้นมีโทษประหาร7 ชั่วโคตร
ไปไป
เดี๋ยว ฟังคำสั่งก่อน
แล้วมึงลงไปยืนอะไรในน้ำขึ้นมานี่เดี๋ยวก็จมน้ำตาย
กูก็ว่าทำไมเปียกๆ1 2 3ไป
ไป ไป ไปไปไป
ทูลเชิญเสด็จก่อนพุทธเจ้าค่ะเดี๋ยวเราไปดักรอตรง
มาดีๆนะ
หัวโค้งน้ำ
เอาแล้วครับตอนนี้ ฝีพายของเรานั้นช่วยกันจ้ำช่วยกันจ้ำช่วยกันจ้ำครับ โอ้โห คู่ขี้สูสีกันมาก และ ระหว่างนั้นเอง แม้มีเกี้ยวพาราสีกันด้วย หรือไปรอเส้นชัยนะ
เสียงคลื่นมาสาดมาซัด พายงัดเดี๋ยวเรือก็ลมฝนพรำฟ้ารำระงม พรำระฟ้ารำระงม
คำฟ้ารำระงม
เดี๋ยวเรือก็ลมพายงัดพายงัด
น้องสาวแวะคุยกันก่อนอย่าทำแต่งอนเพราะลมคืนจัด จอดก่อนเถิดแม่คนสวย
จอดก่อนเถิดแม่คนสวย
พี่ขอไปด้วยแล้วพี่จะช่วยพายงาน
เสียงคลื่นมาสาดมาซัด พายงัดเดี๋ยวเรือก็คว่ำฝนมาน้ำท่าเต็มลำฝนมาน้ำท่าเต็มลำเดี๋ยวเรือก็คว่ำพายงัดพายงัด
คนมา น้องสาวขอไปเป็นเพื่อนส่งจนถึงเรือน น้องคงไม่ขัด โปรดเถิดโปรดให้ความหวัง
โปรดเถิดโปรดให้ความหวัง
พี่รักรอยช่างและพี่จะตั้งพายงาน ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่รอดพ้นสายตา
ระวังด้วยนะ
พายดีๆด้วยนะ
ของ
เรือเธอสวยจังเลย
เจ้าเวียงครับ
จ้า
ดูพี่มันห้าม สามหาว พายเรือเกี้ยวสาวมันไส้ นี่มัน เร็วจัด ขัดใจ
ระวังตกเรือนะ
มึงสวย
พายเรือระวังด้วยนะ
เดี๋ยวไอ
จ้า
ไหลเอ่ย เรือมันก็นำ
พระเจ้าค่ะ
น้ำแรงด้วยนะ
รำเนื้อ
จ้า
เลยหัน หัวเรือชนเลย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ยิง
ฮารุทหารตามจับตัวมันตามไปพระเจ้าค่ะ
ยิง ยิง